ช่วงนี้ดูอ้วนขึ้นปะทำไมดูผอมจัง กินข้าวบ้างปะเนี่ย เราเชื่อว่าทุกคนอาจจะต้องเคยถูกทักเรื่องรูปร่างแบบนี้กันมาบ้าง ถึงแม้ทุกวันนี้จะมีกระแสที่บอกให้เรารักตัวเองในแบบที่เป็น ทุกคนมีความสวยงามในแบบของตัวเอง แต่สื่อหรือโฆษณาต่างๆ ก็ยังสร้างมาตรฐานความงามในแบบเดียวให้เราเห็นอยู่ทุกวัน อีกทั้งยังมีข้อมูลที่บอกว่าตลาดศัลยกรรมในประเทศไทยเติบโตมากถึง 45,000 ล้านในปี 2561 ค่านิยมเรื่องความงามเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ และร่างกายของเรามันถูกสังคม วัฒนธรรมควบคุมมากขนาดไหน วันนี้เราจะพาทุกคนไปสำรวจเรื่องนี้กัน ถ้าจะพูดถึงไอเดียเรื่องความงาม การมีรูปร่างที่ดีอ่ะ มันก็เกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยยุคหินละ หรืออย่างคนในสมัยกรีกเขาก็ให้ความสำคัญกับร่างกายมาก โดยตอนนั้นเขาเชื่อกันว่าร่างกายแบบผู้ชายนี่แหละ คือรูปร่างในอุดมคติ ส่วนรูปร่างของผู้หญิงกลับถูกมองว่าเป็นรูปร่างในแบบที่พิกลพิการของสังคมอีกที หรืออย่างในสมัยวิกตอเรียน ผู้หญิงก็ต้องมีรูปร่างที่สมบูรณ์เพื่อแสดงถึงความกินดีอยู่ดี แล้วก็มีผิวขาวซีดในแบบคนที่ไม่ได้ออกไปทำงานตากแดด เพื่อแสดงออกถึงฐานะทางชนชั้น แล้วก็ต้องมีหุ่นแบบนาฬิกาทราย ซึ่งก็ทำให้คอร์เซ็ตเป็นที่นิยมแล้วก็แพร่หลายไปทั่วยุโรปจนถึงอเมริกา ในช่วงยุคทองของฮอลลีวูด คนก็คลั่งไคล้กับเรื่องหุ่นนาฬิกาทรายกันมาก ถ้าข้ามมาดูที่ประเทศไทยของเราบ้าง ในสมัยอยุธยา ถ้าคุณเป็นหญิงสาวชาวบ้าน ก็ต้องมีรูปร่างท้วมเพื่อแสดงออกถึงความแข็งแรง แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงชนชั้นสูง ก็ต้องผอม เอวบางร่างน้อย ส่วนผู้ชายเนี่ยรูปร่างที่ดีก็คือต้องสมส่วน ไม่ตัวเล็กหรือใหญ่จนเกินไป เพราะเขาเชื่อว่าร่างกายใหญ่มันคือร่างกายของพวกผีหรืออสูร ผิวในอุดมคติก็คือผิวสีเข้ม เพราะได้รับอิทธิพลมาจากเขมร ที่เราเล่ามาเมื่อกี้มันก็เป็นคอนเซปต์ของความงามที่ถูกสร้างขึ้นมาแล้วก็แตกต่างกันไปในแต่ละยุค และรูปร่างในอุดมคติก็เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ จากการเกิดขึ้นของการปฏิวัติอุตสาหกรรม ในศตวรรษที่ 19 ยุโรปเกิดกระแสสุขภาพที่เรียกว่า Physical Culture Movement แพร่หลายไปทั่วยุโรปรวมถึงอเมริกาด้วย ซึ่งเป็นผลมาจากสังคมที่เปลี่ยนผ่านเข้าสู่ยุคอุตสาหกรรม และก็มาพร้อมกับวัฒนธรรมบริโภคนิยม พอคุณจับจ่ายใช้สอยสิ่งของได้มากขึ้น กินโน่นนี่นั่นได้มากขึ้น ความกังวลว่าฉันจะอ้วน จะรูปร่างไม่ดีมันก็ตามมาด้วย ทีเนี้ยพวกนักปฏิรูปสังคมก็เริ่มห่วงแล้วว่าคนจะไม่ค่อยออกกำลังกายกัน และจะทำให้เสี่ยงต่อโรคต่างๆ เช่นโรคอ้วน หรือความดันโลหิตสูง พวกนี้คือโรคของคนรวยในสมัยนั้น ต่อมาคนก็เริ่มหันมาสนใจเรื่องสุขภาพแล้วก็การออกกำลังกายกันมากขึ้น ในช่วงนี้เกิดกีฬาต่างๆขึ้นมากมาย อย่างเช่นโมเดิร์นยิมนาสติก โดยชาวเยอรมันที่ชื่อว่าเฟรดริก ลุดวิก ยาน ด้วยความที่ว่าชนชั้นกลางขยายตัวแล้วก็สนใจเรื่องสุขภาพอย่างที่บอกไป แล้วพวกบริษัทธุรกิจที่เกี่ยวกับสุขภาพก็เกิดขึ้นตามมาด้วย รวมถึงสินค้าที่เกี่ยวกับการออกกำลังกายอย่างเช่นดัมเบล สินค้าพวกนี้ทำเงินให้ผู้ผลิตได้มากมายมหาศาล พวกบริษัทประกันสุขภาพก็เกิดขึ้นมาในช่วงนี้แหละ movement นี้ทำให้การออกกำลังกายบูมมากๆ เกิดการแข่งขันกันระหว่างพวกสถาบันสอนกีฬา บริษัทที่ผลิตอุปกรณ์กีฬา รวมถึงชมรมกีฬาต่างๆ ก็สรรหาวิธีการให้คนมาสนใจ จนทำให้วัฒนธรรมกีฬาแพร่หลายแบบในปัจจุบัน นอกจากนี้การเปลี่ยนผ่านจากอดีตมาสู่ยุคสมัยใหม่ ก็ทำให้สุขภาพกลายเป็นตัวกำหนดหลายอย่างในชีวิตเรา รวมถึงความเชื่อว่าการจะประสบความสำเร็จได้ในชีวิตเนี่ยต้องเริ่มจากสุขภาพที่ดีก่อน และรัฐก็เริ่มเข้ามามีบทบาทสำคัญกับร่างกายมนุษย์มากขึ้นด้วย ถ้าถามว่ารัฐเข้ามามีบทบาทกับร่างกายเราได้มากขนาดไหน เราก็อยากขอเสนอการมีร่างกายที่สมบูรณ์แบบในยุคนาซีเยอรมัน นาซีมีความเชื่อเกี่ยวกับเชื้อชาติเยอรมันบริสุทธิ์ แล้วการที่จะทำให้เชื้อชาติเนี้ยสืบต่อไปได้ก็ต้องมาจากผู้คนที่มีร่างกายแข็งแรง ที่จะสามารถออกลูกออกหลาน เป็นประชากรของเลือดบริสุทธิ์นี้ได้ด้วยเช่นกัน รูปร่างในแบบอุดมคติของนาซีก็คือจะต้องสมส่วน ไม่อ้วน ผิวขาว ผมทอง ตาสีฟ้า ซึ่งฮิตเลอร์ก็โปรดปรานอะไรแบบคลาสสิกคลาสสิกเป็นพิเศษอยู่แล้ว ร่างกายในอุดมคติของฮิตเลอร์ก็เลยจะคล้ายๆกับยุคกรีกโรมัน ฮิตเลอร์เองก็สนับสนุนให้จัดแสดงงานศิลปะกรีกโรมัน เพื่อปลูกฝังแล้วก็บอกว่าร่างกายในรูปภาพแบบนี้แหละ คือร่างกายในอุดมคติที่ชนชาติเยอรมันต้องการ แล้วนาซีทำอะไรบ้าง จริงๆก็ใช้หลายวิธีอยู่เหมือนกัน อย่างเช่นโปรแกรมเลเบสบอลที่พยายามสร้างเด็กเชื้อชาติอารยันบริสุทธิ์ที่มีร่างกายสมบูรณ์แบบ หรือคัดเลือกคนที่มีรูปร่างในแบบอุดมคติ หุ่นผู้หญิงจะต้องเป็นทรงนาฬิกาทราย ส่วนผู้ชายต้องหุ่นสูง ร่างกายกำยำ แล้วก็ให้คนเหล่านี้มาผลิตลูกให้ระบอบนาซี เด็กที่เกิดมาก็จะถูกเอาไปเลี้ยงเป็นพิเศษ เพื่อให้กลายเป็นคนที่มีร่างกายและก็หน้าตาในแบบอุดมคติของนาซีต่อไป และเพื่อสร้างความนิยมในหมู่ชนชั้นแรงงานด้วย นาซีก็เลยคิดโปรแกรม Strength to Joy ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ช่วยให้คนงานในเยอรมัน มีกิจกรรมผ่อนคลายและก็ทำให้สุขภาพแข็งแรงไปพร้อมๆกัน เช่น การสอนออกกำลังกายริมหาด กิจกรรมกีฬาต่างๆ ที่ให้คนไปเข้าร่วมในวันหยุด นอกจากนี้ยังมีหนังสั้นที่เป็นโฆษณาชวนเชื่อให้ผู้หญิงออกกำลังกายเพื่อชาติ ในชื่อว่า Healthy Women Healthy Nation ส่วนผู้ชายก็จะมีหนังที่เป็นโฆษณาชวนเชื่อคล้ายกัน แต่การออกกำลังกายจะเป็นไปในแนวทางทหารเตรียมรบซะมากกว่า แล้วก็ยังมีแคมเปญที่สนับสนุนให้คนเลิกเหล้าเลิกบุหรี่เกิดขึ้นด้วย ถ้าพูดแบบนี้มันก็อาจจะดูไม่ได้เลวร้ายอะไรมากเลยใช่ปะแต่ถ้าไม่สุดโต่งมันก็คงไม่ใช่พวกนาซี เพราะอะไรที่ตรงข้ามหรือไม่ได้สนับสนุนอุดมการณ์เกี่ยวกับร่างกายของนาซีก็จะถูกกำจัด ถูกปราบปราม เด็กที่ร่างกายไม่แข็งแรงก็จะต้องถูกฆ่าผ่านโปรแกรมการุญยฆาต คนพิการร่างกายไม่สมบูรณ์ก็ถูกมองว่าเป็นชีวิตที่ไร้ค่า ถูกพาขึ้นรถพยาบาลแล้วก็บอกว่าจะพาไปรักษา แต่จริงๆแล้วก็เอาพวกเขาไปรมแก๊สจนเสียชีวิต เพราะว่าคนพิการถูกมองว่าเป็นภัยและก็ทำให้ชนชาติเยอรมันไม่แข็งแรง มีคนพิการถูกฆ่าตายมากกว่า 200,000 คนในสมัยนั้น เพียงเพราะว่าร่างกายพวกเขาไม่ได้เป็นไปในแบบที่ระบอบนี้ต้องการ และทำไมฟาสซิสต์ถึงให้ความสำคัญกับร่างกายขนาดนี้ ในสายตาของฮิตเลอร์ ประชาชนเยอรมันก็เหมือนกับเซลล์ที่อยู่ในร่างกายของรัฐ เซลล์แต่ละเซลล์ต้องทำหน้าที่ของตัวเอง รักษาตัวเองให้แข็งแรงสมบูรณ์ เพื่อร่างกายที่เรียกว่าชาติเนี่ยจะได้ไปเอาชนะ แล้วก็ควบคุมชาติหรือรัฐอื่นๆได้ นาซีจะชอบเปรียบเทียบระหว่างรัฐกับร่างกายคนตลอดเวลา เช่นมองว่าศัตรูภายในชาติก็เปรียบเหมือนมะเร็งร้ายที่กัดกินร่างกาย ทางเดียวที่จะทำให้ร่างกายกลับมาแข็งแรงได้ก็คือต้องกำจัดทำลายโรคร้าย แนวคิดการเปรียบเทียบคนเป็นโรคร้ายเนี่ยมันก็ทำให้เกิดความสุดโต่งหรือการฆ่าคนที่ไม่สยบยอมต่อไอเดียรัฐ ซึ่งอะไรแบบนี้มันก็เผด็จการเอามากๆ มีคอนเซปต์หนึ่งที่เกี่ยวกับชีวิตและก็ร่างกายของเราถูกนิยามโดยมิเชลฟูโกนั่นก็คือ biopolitics ที่บอกว่าร่างกายของเรากับการเมืองมันสัมพันธ์กัน ร่างกายของมนุษย์ถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือในการบริหารอำนาจ อำนาจที่รัฐควบคุมเหนือชีวิตของเรา ตั้งแต่เกิดจนตาย ความสะอาดหรือสุขภาพอนามัยที่ดีล้วนเป็นเรื่องของรัฐทั้งนั้น ถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกว่าเรามีอำนาจในการควบคุมชีวิตของเรามากแค่ไหน แต่แท้จริงแล้วเป็นรัฐต่างหากที่กำลังควบคุมเราอยู่ เราจะเห็นว่าในช่วงหลังๆมาเนี้ยกระแสการมองร่างกายในทางบวกหรือ bodypositivity ได้รับการตอบรับมากขึ้น movement เนี้ยนำโดยคนดังหรือโมเดลที่มีชื่อเสียงมากมาย จุดมุ่งหมายก็คือต้องการให้ทุกคนเรียนรู้ที่จะรักร่างกายของตัวเองในแบบที่เป็นธรรมชาติ อย่างเช่น พุง รอยแตก สิว เซลลูไลท์ โดยที่ไม่ต้องแคร์เสียงของสังคมที่ทำให้เรารู้สึกผิด แล้วก็เลิกพยายามที่จะเลียนแบบเปรียบเทียบรูปร่างกับคนอื่น เพราะพวกเขาเชื่อว่าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ความงามล้วนเกิดจากการประกอบสร้างทางสังคมทั้งสิ้น แต่ทั้ง bodypositivity และก็ beautystandard ก็ยังเป็นคอนเซปต์ที่ต่อสู้กันอยู่ในสังคม เพราะเราก็ยังเห็นการประกวดนางงามได้รับความนิยมไปทั่วโลก มีมาตรฐานความงามที่เอาไว้วัดคัดเลือกคนหุ่นแบบเดียวกัน โครงหน้าคล้ายๆกัน มาประกวดแล้วก็บอกว่าเป็นตัวแทนของความงามของโลกใบนี้ซึ่งมันก็ย้อนแย้งสุดๆ ไหนจะวัฒนธรรมบริโภคในสังคมทุนนิยมที่คอยปลูกฝังเราว่า ถ้าอยากดูดีก็ต้องใช้สินค้าแบบนั้นแบบนี้ บางครั้งก็ทำให้เรารู้สึกเกลียดในสิ่งที่เราเป็นอยู่ เพื่อที่จะได้หันไปใช้สินค้าที่เขาเคลมว่ามีสรรพคุณที่ดี และช่วยทำให้เราสวยหรือหล่อตาม beautystandard ได้ แต่ก็ไม่ต้องห่วงหรอกว่าถึงแม้เราอยากจะหันหน้าออกจากความงามพวกนี้มากเท่าไหร่ ทุนนิยมก็จะผลิตสินค้ามาตอบสนองความต้องการเหล่านี้ได้อยู่เสมอ เพราะอำนาจในการนิยามความงามได้กลายเป็นอำนาจของตลาดไปแล้ว